ไม่ได้ไง
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะฮะ
ย่าเจ้าบ่กินมาละบ่ซะ
ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว
กินอยู่ฮะแต่ว่ากินหลาย
แต่ว่าหมากมันเขากินไม่ได้แต่ว่าใบเขากินได้อยู่
นะครับหลังจากที่ตกมาตั้งแต่ช่วง6โมงจนถึง8โมงนะฮะก็ ลุงช่างไปส่งน้องๆที่โรงเรียนกลับมาก็
มาไปก็กินก็กินแล้วแซ่บเลย
ทานข้าวเช้ากันนะครับ
โอ้ยกินข้าวหอมแก้ม ใบเนี่ยมาลักนก
เพราะอะไรถึงไม่ให้จกข้าวกระติบเดียวกัน
โอ้ยไปกินสองใบก็
ใบมะละ
จะไม่รักกันเขาให้รักกันแล้วก็ให้
จริงบอก
ใบพักไซพี่น้องใบพักไซ
จบด้วยกันผู้ไทย
ลา
ใบมะละแล้วเนี่ย
ให้จกกล่อง
ภูไทยเหรอ
มัน
ใช่
เดียวกัน
ขมนะแต่ว่าถ้ากิน
ฮะ
ให้
ผู้ไทย
กับป่นก็จะอร่อย
จกกล่องเดียวกัน
จะได้รักกัน ก็เลยย่าก็เลยให้ติบเดียว
ไม่ให้จกคนละติบให้กินติบเดียวสองคนนะ
สองผัวเมียน่ะนะให้กินด้วยกันให้จกน้ำเดียว
อืม
โอ้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไปพลัมเด้
หาล้ำขันกินคนละติบนะ
จะแม่นอยู่เสียงดัง
มันคลั่มมันน้ำปากกันละ มันคลั่มดูไร
เอายื้อเอาไก่ให้เลยก็ยื้อเอาโลด
โอ้ยเนาะ แม่นเนาะ
ไก่ให้เลยก็ยื้อเอา
ปนปลาทูพี่น้อง
แกงเห็ดเพาะก็จนสิสลายไปละ
มาค่ะทานข้าวค่ะคุณจอยทานข้าวค่ะปนปลาทู
จนสิกลับไปเป็นเห็ดเพาะเก่าละ
แมน ป้าคอยนั่งเบาผู้เดียว นั่งที่เขาก็คนญี่ปุ่น ตั้งแต่เขาเจอนห่างมาแล้วทำงานอ่ะนะมาจอบเบิ่งไงมาจอบเบิ่งไง
นี่ก็ส่วน
มาไปถามหาพยพลเนาะ พอได้ไปคอยหาผัวใหม่มาเด้อ น้องเขา คุณน่ะ
กินทั้งยอด
กินผักผลึกให้ได้ผมโอ้ย วันนี้ว่าผักไซเอามายังหลายแถบมันก็สิบ่พอกินพี่น้องเลยเพราะว่าเขากินผักเก่งเลยนะ
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
แมนบอก
ของสด
อืม
กินแล้วพอดีพอดี
บอก
แต่กินประจำ
อ่า
เก็บก็จะเก็บรวบเดียวแบบนี้ กินเบิร์ดเสียดาย
ดาด้าเก็บมาก็ไม่ได้เก็บ
ปลาเก็บผักอย่าเก็บหลายแบบนี้คนมันกินบ่ทัน
เก็บ สงสัยเก็บให้มันครบ8 นาทีบางช่วงมันเลยเบิด
เออเก็บ
อ่า
เก็บเอามากินทุกวันใครบอกกินทุกมื้อ
เก็บแล้วมันก็สิโกงไม่ลุงเดี๋ยวมัน
มันฟองเสมออยู่หรอ
เอามาออม
โอ้ยปงมันก็บ่ได้ปงยอดยาวไว้แบบนั้น
ไม่ไหวปานนั้น
หูจักด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้เลย
ข้อยก็เกิดอายุก็ไล่เลี่ยเจ้าอยู่นะป้าดาป้าดาอายุเท่าไหร่ปีนี้นะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
53
น่าเจ้าก็เกิดก่อนกัน5 ปีเอง
ข่อยเห็นลุงป้ามากกินข่อยก็เลยเห็นมันงามข่อยก็
มันกินหมูลองเบิ่ง
ข้อยก็บอกอยู่ว่าเก็บผักนี่นะครับเก็บมามื้อละกำทำนี่พ่อ10
เลยเก็บมา
ยอดเอามากิน ถ้ามันหลายแล้วมันกินมันบ่เบิดเสียดายมันเด้
มันสิบ่เบิด
ยามันละทางยอดเลย
ทุกคนมากินผักให้หมดวันนี้
มา
ปูกินแล้ว
พี่แอ
ทุกคนต้องกิน
นก็กินได้
กินได้ผักอ่ะ
ผักมันเจอยู่แล้ว
จ้ะ
มาทุกคนค่ะเข้ามา
เพราะฉะนั้นผักวันนี้เรามาดูว่า
เอายาชี เพื่อบวบยาชี
วันนี้เรามีแล้ว เราจะมาแข่งกินผัก
ว้ายขมแล้วนั่น
แข่งกินผักไซพี่น้องเอ้ย
หวาน
ใครบอกให้เก็บมาหลายคุณยากีขอบคุณค่ะ
หวาน
หวานหลาย
กินเถอะเป็นยาแก้ไอ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งหัวใจให้นะคะ
ไม่ขมเลย
เนี่ยมันไม่ได้ขมนะ
เออ
อืม
ไหนลองมาดู
มาชิมดูมันไม่ได้ขม
ลองดู
โอ้ปากของกระบอยท่า
เดี๋ยวอย่าให้เราเยอะได้ไหม
มันสวยแล้ว
ปากกระบอยท่าพี่น้องเลย
เราเป็นมันบางจัง
นี่นะคะ
ไม่ขม
ไหนๆเก็บมาเต็มถาดอย่างเงี้ย
ใบมันกินได้หมดเลย
ทุกคนต้องมากิน
นี่น่ะ
ใช่นวลเนิร์ดเอาออกทำไมเนี่ยม้วนไป
ให้หมด
ยาทั้งนั้นแหละ
เลยนั่นแหละนั่นแหละกินเลย
เอาเลยทุกคนเริ่มหน้าเริ่มทำหน้าเลิกลักเลิกลักนะทุกคน
อ่ะ
หวาน
หวานเป็นลมขมเป็น
กินง่าย
เต็มถาดให้บอกให้เก็บ
ยา
เคยกินไหมยาธาตุอะ
มาหลาย
เออ
ยัดตัวป่าคุณสุนันท่าว่ะ
เดี๋ยวต้องเอา
ยาธาตุสี่เคยกินไหม
มาช่วยก่อน
เลย
เอาคนไรชั่วโมงหนึ่งก็เลยเนี่ยครบเลยเนี่ย
จ้ำเจียวอร่อยมาก
อ๋อถ้าจะบอกมันจะบอกเลยเหรอ
มันจะบอกว่าให้เรา
อ๋อ
อ้าว
นี่เนาะ
เห็นไหมมันจะมีจิ๊กซอว์ให้เราแบบนี้แล้วเราต้
เอากินอย่างนี้เนี่ย เนี่ย เด็ดอย่างนี้เนี่ยแล้วรูดเลยเนี่ย
องใส่ให้มันสนิท
นี่นะลุงช่างกินน่าอร่อย
พอไปได้อยู่
ถ้ามันตรงที่มันอ่อนปุ๊บมันก็กินได้หมดเนี่ย
มากเลยนะ
พอไปได้กับผักบุ้งอยู่
นี่เห็นไหมกินมันลุงนี่
อะไร
กินกับป่นนี่อร่อย
เห็นไหมถาดเนี้ย
ไม่พอกินได้กับผักบุ้งอยู่
เรามาดูว่า ผักใส่สิเบิร์ดบอผักใบมะระมา
ไม่หมด
ฮะไม่หมดเหรอ
ไม่หมด เยอะเกิน
ใบมะระจะหมดหรือเปล่านะคะทุกคน
เพิ่งกินครั้งแรก
อันนี้คือเราปลูกเองนะคะปลูกเองเราไม่ได้ไปซื้อเขานะเราปลูกเองแล้วก็เก็บมาทีเนี้ยพอตอนเก็บเนี่ยมันต้องทำคลิปไปด้วยทีเนี้ยพอทำคลิปมันก็ไม่ครบ8 นาทีสักทีมันก็เก็บทั้งสวนเลยทุกคน
เก็บไปเรื่อย
พอเก็บแล้วมันเต็มถาดพอเต็มถาดแล้วก็ มองหน้ากันว่าใครจะกิน
อืม อืม
นะคะทุกคน
เออ
มองหน้ากันว่าใครจะกิน
สุดยอดสุดยอด
เอาจริงๆ ต้นสายปลายเหตุมันอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้แต่ถ้าติดแล้วก็จะอยากกินนะ
ไม่พอดีมันมีน้ำผักบุ้งช่วยเราด้วยไง
น้ำผักบุ้งช่วยแล้ว
เยอะเกินไง
มันก็เลย กินได้อยู่
ไม่ใช่เขาเห็นนะเนี่ย
ถ้ากินเล่นๆบอกกินเลย
ไอ้ที่ขมมากๆก็คือ
ฮะ บอสแตกน้ำดอกโอ้ย
ฟ้าทลายโจรนะ
ก็ไม่อยากให้สแตกนั่นไหมล่ะเจ้าโพ่แท้
ฟ้าทลายโจรเป็นแม่ยา
พออยากกินก็มากินตัวไม่อยากกินอะไรก็แล้วเด้อสร้างว่าแท้
เนี่ยหมูสเต็กอร่อยนะ
ขอยก็เว่าไปจังซั่นล่ะขอยก็ส่วนทุกเจ้ามากินข้าวตามมารยาทไอ้คนบ้านนอกบ้านนาเห็นหน้ากันก็ส่วนกินข้าว
หมูสเต็กอร่อยยาชีเจ้าเบาป่ะ แซ่บได้
หมูสเต็กบ่
นะการสลองสวัสดีค่ะเห็นบ่
โอ้ยเจ้ามีกินนะเจ้าเสียใจได้เอา
ข่อยน่ะเว้าม่วนๆเวลาก็ส่งหัวใจสีส้มให้ข่อยแต่
เดี๋ยวลุง
เจ้าเสียเจอได้
ว่าเวลาคนป่วนมากข่อยก็เว้าแบบ คือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ดีมากดีตอบให้มากก็ให้ตอบตัวเนาะ
กินไปเลย หมูสเต็ก
บ่อยากกินก็อย่ามากิน
โอ้ในตอนมันพร้อมเนาะ
อ๋อกระแซบกระเดียวมันเป็นหมูนั่นน่ะหมูสันคอมันน่ะ
สร้างว่าแท้ ข่อยก็บ่ได้บังคับเด้อ มันขมก็อย่ามากินตัวเนาะ ผู้เจ้า
เนื้อคอมันนะ
ฮะ
อ๋อ
เอาเว้าหยอกเว้าหยอกมาได้อค่ะมากินผักใส่ เพราะว่าหลายคนก็หันหน้าหนีพุ่นล่ะว่ามันขม
แต่ว่า
น้ำแอดมินมากินเนี่ยนะ
บ้านเฮาเขาก็
จ้า
มาเดียบอกแล้วแต่ใช่ค่ะแล้วแต่เนาะแม่นบ่
น้ำเอ็ดมินค่ะ ไม่เพิ่นกินนิดเดียวเอง
อยากกินก็มาตัวเนาะ
เบิ่งวิธีการ
จิบปากไม่ถึงลิ้น
วาเลนไทน์นะคะ
เบิ่งกินน้ำมันสิ
แซ่บบ่หมอเราจากว่า
เป็นตาใหญ่นะบางน้อยเดียวบกน้อยเดียว
โอ้ยก็คิดเบิ่งเอาแล้วกินข้าวกับผักใส่พี่น้องเอ้ย
ตำปลาดีแล้ว
อันก็คิดเบิ่งเอาล่ะ
โอ
กินข้าวกับ้ใบมะระทุกคนผู้เจ้าว่าแซ่บบ่ซั่นน่ะ
ย
ผู้ใดมาขมกับแซ่บอยู่ เออขอบปูมายาว่าสันว่า บ่ได้ ฮะ
ลูกกระเบื้องบอกนี่ลูกกระเบื้อง
เฮ้ย
ถ้าจะปูกระเบื้อง
บอก
ถ้าจะบอกว่า เจ้าจะบอกหลายๆไหม
จดจดเลยกระดูกหมูนะย่าง
ดังเพราะความซวยของคนอื่นเนี่ย
แต่กระดูกหมู
จดเลยไอ้
ก็ต้องบอกว่า
ของ
เนื้อก็
ถ้าค่อยมองในมุม
ใส่
หมด
ค่อยว่า
เครื่องเต็มๆเลยเครื่องอ่ะ
ดังเพราะโดนใส่ร้ายเนี่ยพวกเจ้าจะรับได้ป่ะ
มี FC ผ่านเปรี้ยวมาอีก
ฮะ พวกเจ้ารับได้บ่ ความคิดของพวกเจ้าก็บอกว่า ดังเพราะว่าไอ้
ใส่เครื่องเต็มๆเลยทำกินกันเองเวลา FC มาได้ใส่เต็มๆด้วย
คนนู้นตายคนนี้ตาย ถ้าพวกค่อยบอกว่าดังเพราะค่อยโดนใส่ร้ายเนี่ย
มีอะไรบ้างกับ
พวกเจ้ารับได้ไหม
ปีกปลาย
ฮะ เอาคนละครึ่ง คนละครึ่ง
แล้วคือเอาแว่นตาก็คนละ
อะไรบ้าน
นะคนเรามันต้อง
เรื่อง
ปีกปลายกับ
เผื่อใจไว้ด้วย
ถ้าปีกปลายกับไอ้นี่นะ
อย่าบอกหายเดี๋ยวข่อยเอาปักไซให้กินได้
เขาเรียกไอ้ เศษเนื้อไก่อ่ะไก่เศษอ่ะที่เป็น
แต่บอกมันขม
หนังเป็นอะไรที่มันเขาตักเป็นขีดเป็นอะไรขายนะเป็นกิโลนะ
จับไปจับมาอิ่ม
เนื้อเศษมันอ่ะ
เอาแบบนั้นบอก
เอาแบบนั้นมาลวก เวลาใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่มันคนก็ชอบก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
แต่อร่อยนะมันแบบมันไม่ขมเท่าไหร่มัน
ใช่
น้ำมันพอ
หน้าฝน
ยำฝน
ฮะหน้าฝนบอก
อ้าว
เออ
อ๋อ
มันไม่น่าว่าปกติตอนแรกเรา
หน้าฝนมันจะ
ใบมะระหน้าฝนมันไม่
กินขมขม
ยำแรง
ขม
มันไม่ขม
ขมกว่านี้
อืม
เออนั่นแหละกินใบแรกนั่นน่ะ
ใบเวลาหน้าฝนอะไรมันเลยมีขม
ปลาภาษาผู้ไทยเนี่ยแซ่บค่ะไม่ได้ข้าวมากินปลาทูค่ะ
เอา
ป่นปลาทูพี่น้องป่นปลาทูแซ่บแซ่บ
ขายแล้วก็เฮ็ดข้ามมาบวบเนาะ
แจ้วแจ้วแจ้วปลาทู
ปลูกข้ามมาบวบพร้อมเนาะ
เออแจ่วปลาทู
เด็ดยอดมันกินเนาะลวกกิน
อืม
ลุงไปปั่นก่อน
ซุมื้อกินยอดมันเนาะ เฮ็ดข้าง
แม่น อันนี้ผักสไลด์บ้านเฮาก็ไม่แม่นผักสไลด์พันธุ์นะผักสไลด์
อืม
สไลด์เขาเรียก
กิโน
กินมะระใช่
มะระ
ไม่
ค่ะ
กิโนะ
น้อยนะ
มันจะมีมะระขี้นกกับมะระมันจะมีมะระไอ้ลูกใหญ่ๆเขาเรียกมะระอะไรนะมะระหวานบอก
มะระหวาน
มะละหวาน
มะระใหญ่ๆเขาเรียกมะระหวาน
อันนั้นก็กินยอดมันได้
ที่ใส่กับก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรประมาณนี้แต่นี่คือมะระขี้นกนะคะทุกคน
ยอดได้เนาะ ลูกไปปั้นเธอนี่เด้อ ป้าดาบอกว่าจะไปปั้นเธอเลยเอ็ดแปลงพักทั้งเทิงเลยมันแซ่บ
ใบมันก็จะค่อนข้างขมแต่ว่า ถ้าเป็นหน้าฝนลุงบอกว่ามันไม่ขม
จะ
เออ
เท่าไหร่จริงๆมัน
ไปปั้นไปไทย
ต้องไถซะก่อนต้องไถซะก่อน
ไม่ค่อยขมมาก
ไม่ขม
ไทยแล้วก็ปั้นแล้วก็
กินได้
ไม่ขมนะกินได้
ปุ๊นะเนาะ
นะคะ
ทอดหรือใส่ไฟเอาจากก้อน
อืม
อืม
คุณสุนันทาบอกได้ดีเพราะความดีความ
คือใส่ไฟให้ออก
อ๋อใส่ไฟนั่นเอง
อดทน ขอบคุณค่ะคุณสุนันทาแมนบอกคนเรามันก็ต้องอย่าไปมองอะไรมุมเดียวถ้าคุณกล้าพูดอย่าง
ใส่ไฟที่เขาเสียบ
ตรงไหนอีกปั่นตรงไหนฝั่งไหน
นั้นน่ะเราก็พูดในมุมของเรา มัน
ปั้น
น้อย
ก็
นั่นมองอัน
นึงน้อยนึง
แล้วแต่มุมของแต่ละคนด้วยนะคะ
ส่วนทั้งเน่านั่นเด้
โอ้บ่เป็นหยังอันนั้นน่ะบ่ต้องปลูกอันนั้นน่ะ
คุณวรรณา คุณเก๋สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ปูหลายปูสักน้อยเดี๋ยวทางนี้
ทักทายทุกคนนะคะคุณน้อยด้วย
นั่นน่ะบ่น่ะจะสิปลูกซ้ำเลยเด้อเนี่ย
มาแล้วค่ะกินข้าวเช้า
ฝั่งนั้นกันละอันนั้นละ
ป่นปลาทูกับหยอดผักไซ
เอ้ย
ผู้ใดล่ะ ผู้โลด
ถ้าหากว่าภาษาผู้ไทยเขาจะบอกว่า
อะไรเจ้าปลูกทุกอย่างกินได้แล้ว
มา เขาเรียกว่า
สไลด์ขึ้นนะคะกระป๋อง
ใบมะระภาษากลางเรียกใบมะระใช่ไหมภาษาอีสานเขาเรียกผักไซผักไซ
เอา
ถ้าภาษาผู้ไทย
ดำริขององค์ท่านมาทำ
จบแบบนี้ขอบคุณค่ะ
มาพาพวกเจ้าทำอ่ะ
ผักสไลด์
กินทุกอย่างที่ปลูกทุกอย่างที่กินได้น่ะ
ภาษาผู้ไทยเขาจะบอกว่าผักสไล ภาษาผู้ไทยเขาบอกมาเด้อกินผักสไล
ปลูกอย่างละนิดละหน่อยกินมันก็
เออ
ครบ
แม่นบอ
อัน
ออก
ภาษากลางเขาเรียกภาษากลางเรียกใบมะระ
ข้างหน้าประดาข้างหน้าเฮิรนเฮานั่นน่ะ
นะคะภาษาอีสานเรียกผักไซ
ผู้ได้เบิด และเพื่อสนเพื่อสนมัน
เบิด เดี๋ยวก็ละปั่นมาพูดนะ
แต่ภาษาผู้ไทยเขาเรียก ผักสไล
เดี๋ยวก็ละท้ายให้มองมัน
ผักสไลพี่น้องแซ่บเหมือนกัน
ดินงามๆเทิงผู้
ค่ะ
นะคะมากินข้าวค่ะทุกคน
มองมุมผู้ไหนมองยาคอมนี่อันนั้น
เออเอ็ดโม
ประหยัดสุดๆ
เขากิน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะครับ
ให้มันแน่น
ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังติดด่านให้ด้วยครับ
เฮาก็ได้ห้ามไปปะนั้น